จากคนเบื้องหลังอยากดูดีขึ้น เพิ่มความมั่นใจ เพื่อมาสู่คนเบื้องหน้า หนึ่งในงานที่เราทำก็เป็นการถ่ายรูป company profile ซี อี โอ งานโฆษณาต่างๆให้กับลูกค้า แต่พอมาถ่ายรูปตัวเอง ส่วนที่มักจะ retouch บ่อยๆ ก็ตรงส่วนนี้เลยครับ ตรงหน้าผาก เราก็อยากให้มันตื้นขึ้นมาอีกนิดนึง จะได้มั่นใจมากขึ้น แต่เวลาเราถ่ายเป็นคลิปวิดีโอ หรือเวลาไปออกงานอีเวนต์เนี่ยสิครับ มันทำไม่ได้ ตอนนั้นก็ได้มาปรึกษา MP Clinic คุณหมอพีก็ให้คำแนะนำในการแก้ปัญหาในแบบที่เหมาะกับเราใส่ใจในทุกรายละเอียด ที่สำคัญที่นี่ดูแลครบวงจรด้วยครับ พอตัดสินใจให้ทาง MP Clinic ได้ดูแลก็เริ่มตั้งแต่การเตรียมตัวก่อนปลูกผม แล้วก็ในวันที่ปลูกผมก็ตื่นเต้นมากเลยครับ เป็นงานที่มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นงานที่จะใช้เวลา ซึ่งสำหรับผมแล้วก็ความปลอดภัยเป็นเรื่องที่สำคัญอันดับแรก ทางคุณหมอแล้วก็ทีมงานให้การดูแลจนผมไม่ต้องกังวลเลยครับ ซึ่งหลังปลูกผมเสร็จทางคลินิกก็ดูแลทำความสะอาดแผลสระผมให้เอาใจใส่เป็นอย่างดีเลยครับ ตอนนี้ก็ หกถึงเจ็ด เดือนแล้วครับ เวลาที่ผมไปเจอเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานาน ก็มักจะมีคนถามว่าไปทำอะไรมาช่วงนี้ดูหนุ่มขึ้น ใครสนใจดูแลเรื่องผมปรึกษา MP Clinic ได้เลยนะครับ แนะนำเลยครับ